Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะเคซี่นะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ซ่อนแอบแสบดากนะคะ และก็วันนี้นะคะ แขกรับเชิญสุดพิเศษของเราก็คือ ช่องเด็กละอ่อนนะคะ
เย
เอ
เย้
้
พี่ไว้กับพี่บีนะคะ
๊ เอ้ย
ใช่ครับ
<laughs> พี่ไว้กับพี่บี
ใช่ค่ะ
ไม่หงอคงกับพี่เจมส์
ใช่
เอ้ย
หงอคงกับพี่เจมส์สกิททีวี
ไม่ใช่ อ่าฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ใครยังไม่รู้จักช่องเด็กละอ่อนนะคะ ก็ไปกด Subscribe กันได้นะ ช่องนี้แบบตัดต่อโหดมากบอกเลย <laughs>
<laughs> โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใชๆๆดูแล้วเพลินดีค่ะ
เออ่
ตัดต่อแบบปิ๊งฟังปิ๊งฟังฟุกเฟี้ยวมีมุกเยอะมาก
อ๋อขอบคุณ
เย
<laughs>
ครับ
อะติปักติปัก
ไหนจะเล่นมุกอะไรเธอจะเล่นมุกอะไร
มีมุกไหมวันนี้
เล่นมุกอะไร
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> โอเคโอเค
มีมุกด้วยเหรอ <laughs> มีมุกทุก
เขามี
แล้วก็
คลิปเลยเหรอ
มุก
คิดมุกก่อนมาด้วยเขาคิดมุกก่อนมา
เออ
อ๋ออ่ะ
พีพูดกติกา
โอเคครับ ครับ
กติกาเหรอ
ใช่
เราจะใช้แบบกฎเดิมแบบกฎเดียวกับของคู่พี่กิฟต์นะเออน้องๆที่ดูก็น่าจะรู้ก็คือ
ครับผม
หาเหมือนเดิมแต่ว่า ตอนที่เนี่ยเราแบ่งเป็นสองทีมใช่ไหมเป็นคู่คู่
ใช่ๆ 2ทีมเป็นคู่ อือฮึ
สมมติทีมนี้หาแล้วตาพีเป็นคนหาใช่ไหมพี่
ครับ
อืม
ขวัญก็จะเป็นคนช่วยแต่พี่ขวัญห้ามตีนะพี่ขวัญแบบบอกได้อย่างเดียวอะแบบไอ้ตัวนี้น่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็เวลาไอ้นี่เริ่มเกมเนี่ยให้คนหาเขาไปอยู่ในห้องนี้ห้องแดงห้องแดง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยยืนนับไป20วิ
อ๋อ ครับ
คนซ่อนก็เข้าไปซ่อนได้เลยนะฮะแล้วก็
ครับ
พอหมดเวลา20วิแล้วนะฮะห้ามเดินไปไหนเด็ดขาดเป็นเวลา3นาทีนะฮะพอ3นาทีปุ๊บนะนาทีต่อไปเนี่ยจะเดินได้แหละเดินไปไหนก็ได้ตามสบายเลยแต่ไม่ใช่เดิน
อืมเอาประตูอ่ะเออกำลังจะเล่นเลยไม่ทันเลยที่เนี่ยโดนดักเลย
ออกไปข้างนอกนะ แล้วก็พอหมด1นาทีนี้นะฮะแล้วก็อีกนาทีต่อไปเนี่ยคือต้องใบ้แถบที่เราอยู่เนี่ยแต่ว่าสามารถเดินได้อยู่ดีอะแต่พอใบ้ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมเราจะเดินไปตรงอื่นก็ได้
อือฮึ อืม ใบเสร็จเดินหนี
อ๋อโอเคครับ
แล้วแต่เลยหรือว่าจะใบ้เป็นตัวที่เราเป็นก็ได้อะไรอย่างนี้
อ๋อ
ได้
อืมครับ
ใช้เวลาทั้งหมด5นาทีต่อคนนะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
คะแนนก็นับจากค่าสมมติเนี่ยอ่ะ เนี่ย
อุ๊ยอุ๊ย
เอ้ย
ได้เนี่ย <laughs> เราได้1นะฮะ1แต้มอย่างนี้ก็
<laughs>
เออ
2 แต้ม
เออ
เป็นสองแต้ม
โอเค
<laughs>
โอเค
คนล่าเนี่ยคนเป็นคนหาเนี่ยสามารถได้สูงสุดต่อตาคือ2แต้ม
เก็บเก็บเก็บ
อืมครับ
แล้วก็คนซ่อนคือถ้าซ่อนแบบหมดเวลาแล้วยังรอดอ่ะได้1แต้ม
อืม
อ๋
ใช่
อ๋อ
อ
ฮะเกมหนึ่งต่อคนสูงสุดรู้สึกจะได้เท่าไหร่วะ2 3 4 5ประมาณ5เอ้ย4ดิได้แค่4
4
สูงสุดคือ4แต้มใช่
อา อะฮะ
แล้วมันรวมกันได้เยอะสุดก็8แต้ม ประมาณนี้
โอ้โฮถ้า
อืม
โอ้ย
เกิดคนที่แพ้ก็จะต้องแบบโดนเข้าห้องเชือดนะคะห้องเชือดจะมี3 ห้องให้เลือก
ใช่ให้เลือกได้ตามสบายเลยเราแก้ไขแล้วสำหรับน้องๆที่บอกว่าแบบเล่นมาเป็น10
อะฮะ <giggles>
part ไม่แก้อะไรเลยนี่แก้หมดแล้วนะแก้อย่าเพิ่งเข้าอยู่
<giggles>
<laughs>
เดี๋ยวเราค่อยเข้าเดี๋ยวเราค่อยเข้า
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยวางแผนป่ะวางแผนป่ะ
อ่ะ
อะไรอะไรอะไร
แล้วก็วิธีแบบดูว่าใครจะได้เริ่มเล่นก่อนนะคือเราจะทายแบบ
วางแผนด้วย <giggles>
เนี่ยจะปาไข่ไปเดี๋ยว <laughs>
เอา
อ๋อครับ
ลูกแรกเกิดเลยคือให้เราทายว่าลูกที่เท่าไหร่เนี่ยไก่มันจะเกิดนะเอาใกล้สุด
ใช่
อ๋อ
บวกลบไม่เกินสักสองพออ่ะเพราะมันมีสี่คน
อืมเอาอะไร
อือฮึ
อ่ะ
เอาอะไรเอาเลขอะไร
อะไรอะไร ได้ทุกคนนะทายได้ทุกคน
เอาเลขอะไร
พี่ฝ่ายเล็กอะไร
เอาเลขอะไร
คิดไม่ออกเลยอะ
ประชุมประชุม
<giggles>
เอาเลขอะไรตกลง
เลขอะไรนะคะเลขอะไร
อย่าเขาได้เดี๋ยว
เอ๊ยๆไปๆ
ตกลงเลขอะไร
เดี๋ยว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 
อ๋อ
แต่ไงก็ต้องบอกเขาอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
8เปล่า 8เปล่า
นี่
อ่ะโอ้
เออนั่นดิ
เออพออ่ะเขียนเอาเลข
<laughs>
หก
อะไร
เอาเลขหกก็ได้ครับ
6 8เฮ้ยอย่าสั่งมันดิ
หกหก
มันใกล้กันไหม
ใกล้กันงั้นเอา เอาสาม
โอเคโอเค
นะสาม
3พี่ขวัญ6อ่ะแล้วบีเอาเลขอะไร
บีเอาเลขอะไร
เอาเอาเลขอะไรดี
<giggles>
เอาเลขอะไรดีนะ เอา 10 ก็ได้ค่ะ
<laughs> คุย
เอา10ก็ได้ค่ะ
สิบอ่า
3 6 10เราเอาสัก13แล้วกันนะ
โอเคครับ
โอเค
หนึ่งอ้าวอีกแล้วเหรอ
เออ
อันนี้ไม่นับช่างหัวมันเอาเลขเดิมไหมเอาเลขเดิมไหม
เฮ้ย เลขเดิมเลขเดิมอะ
เดี๋ยวใจเย็น
หนึ่งสองสาม
อ่า
อ
ไว้ได้ไว้ได้3 เนี่ย
๋ อ ได้ได้คือไปแอบก่อนเออใช่คน
อ่ะ
ใช่
สุดท้าย
อ๋อ
อ๋อ
ได้คือจะเป็นคนหาคนสุดท้ายได้ไปแอบก่อน
เราจะเอาสลับ
อืมครับ
โอเค
ฝั่งไหมหรือว่าอะไรสลับฝั่งเนาะ
ได้ได้ได้
เอ้ย <laughs> เอ้ยพี่ขวัญเป็นคนหาคนแรกเออแล้วสองคนนี้ไปซ่อนแล้วพี่สองตาบีเป็นคนหา
บีเป็นคนหาอ๋อ
ใช่
อืม
แล้วเธอกับเราไปซ่อน
เย้
ส่วนรอบที่3
แล้วที่สามเราเป็นคนหา
เธอเป็นคนหาบีกับไว้ไปซ่อนโอเคแล้วก็ไว้เป็นคนสุดท้ายโอเคโอเค
ใช่ ใช่ ใช่โอ
อ่
โอเคเข้า
เค
า
ใจแล้ว <chuckles> พร้อมไหมฝั่งคนแอบพร้อมไหม
โอเคครับ
โอเคเราจะนับถอยหลัง20วิแล้วนะ
ครับ
นะ
20
เฮ้ยหา
แปลงร่างดิแปลง
19
ที่แอบ
ร่างดิ
หาที่แอบก่อนเออหาไปนะไปนะ
18
เฮ้
17
ย
16 15
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจนะ
14
เฮ้ย ยังไม่ได้ที่เลยยังไม่ได้ที่เลย
13
กินน้ำกัน
12
กินไม่ได้อ่ะ
11
ไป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 
10
กินไม่ได้มันไม่หิว
9 8
ไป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 
7 6 5 4 3 อ้าว
เฮ้ย เอ้าเป็นไรอ่ะ
เอาลงน้ำไม่ได้เหรอ
จมน้ำตายแน่เลยใช่ไหม
อุ้ย
<chuckles>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย
เอ้า
เห็นอะเห็นอะ
เอ้า ทำไม
เอา สองคนนั้นตายกันรัวๆเลยอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ
อยู่
โอ
นะ
นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆนะ
เคครับ พร้อมพร้อม
<chuckles>
โอเคเราห้ามตีนะเราดูได้อย่างเดียวเราห้าม
จะเนียนไหมเนี่ย
เธอดูได้ห้ามตีโอเคเราจะจับเวลาแล้วนะ5 นาทีเห็นใครน่าสงสัยไหมคนที่แบบอยู่นิ่งๆไม่ขยับอะไรเลยอ่ะ
ตี เอายัง
ไอ้เป็ดนี้หรือเปล่า
ช่างแม่ง
อื
ไอ้ปูนี่หรือเปล่า
ม
แถวนี้ไม่มี
เฮ้ยเอ้ยแถวนี้เหรอแถวนี้เหรอแถวนี้เหรอ
ไปไหน
เออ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 
ไปอยู่ไหนอะ
เอ้ยมีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยไอเต่านี่มันน่าสงสัยทำไมมันพลิกกลับไม่ได้ทำไมเราพลิกเต่าไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนตัวไหนเดี๋ยวพลิกให้
ตัวเนี้ยเตง
ไหนเธออยู่ไหน
ขอบรั้ว
ไหนไหนตัวไหน
มัน
เนี่ยตัวขอบรั้วที่อยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับ ลามะ
นี่ไง
เอ้าแล้วทำไมเราพลิกไม่ได้ตอนแรกปล่อยมันไป ตัวไหนที่ไม่ขยับนะครับผมจะคิดว่าเป็นตัวนั้น
อะไร เราเนียนเราเนียน
ทำไมเมย์หอยทากนั่งนิ่งๆอยู่ตรงนี้สองตัว
บอกได้นะเดี๋ยวไปตี
แต่ว่าต้องมีคนอยู่ข้างบน
เออ
เดี๋ยวขอเพนไปดูข้างบนกัน
อยู่แถวนี้ไม่น่าอยู่แถวนี้ไม่น่า
อืมไม่มีไม่มีครับไม่มี
เราต้องห้ามฆ่าหมดนะเดี๋ยวคนสุดท้ายเขาจะชิล
สวัสดีเมียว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 
เออ
แต่ว่าเขาไม่รู้ที่แอบพิเศษแน่ๆเลยอะ
เฮ้ย น่าจะไม่
เออแล้วเขาจะหาเราเจอกันไหม
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราไม่เจอจริงๆเหรอเราก็เห็นตัวอื่นที่มันเดินดุบดับดุบดับอยู่เลย
แต่ว่าอยู่แถวๆนั้นแหละอยู่ที่แถวๆเธออะเชื่อเราอยู่แถวๆเธอ
ตัวนี้เปล่าวะ เฮ้ยมันเดินหนีแล้วอะมันไม่ใช่หรอก มันไหนวะ
เอ็น1 นาทีครึ่งกันนะ
อยู่ไหนวะ
แกะค่ะแกะแกะตีแกะเลย
ดีไหมอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยแสดงว่าอยู่แถวนี้ เนี่ยตีแกะ
ข้างบนไม่น่ามี
อยู่ไหนอะ
เอ๊ะในนี้ป่ะนะมองหน้าไม่ไก่
ข้างบนนี้ไม่น่ามีนะ
แนวนี้เปล่าวะไม่ใช่ไม่ใช่มันมองหน้าเราแสดงว่าไม่ใช่
เออพี่ขวัญหาไม่เจอหรอกอืม
ใช่เราเนียนมาก
โอ้ยหาไม่เจอจริงเหรอไม่นะ
ปีนขึ้นไปดูแป๊บ
จะบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยพี่แพ้มาตลอดเลยเว้ย <chuckles>
เนี่ยเราก็จะมาผ่านเราเพด้วย
<laughs>
ไม่
เฮ้ยเราต้องให้แขกรับเชิญแพ้ดิ เฮ้ยแต่เราหาไม่เจอเลยอ่ะเขาไม่ได้อยู่แถวนี้เหรอ
อืม กี่นาทีแล้วนะ
ตกอ่ะตกอ่ะ
หรือเขาจะอยู่ในน้ำนะ
อันนี้เหลืออีก40 วิเดินได้
เฮ้ย
หรือเขาจะอยู่ในน้ำน
เดินได้แล้วครับ
อีก 40 วิ40
ะ
วิ
เอออยู่ไหนนะ
หรือเขาจะอยู่ในน้ำน
เอ๊ยอยู่ไหนนะ
เอ๊ะ
ะ
พี่ขวัญกับพี่อยู่ไหนนะ
เฮ้ยหาไม่เจอว่ะ
อยากโดนตีจังเลยอ่ะ
พี่เธอเจอบ้างไหมเนี่ยพี่
ไม่เจออ่ะ
<chuckles> เฮ้ยพี่เราจะแพ้นะ
เนียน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 
วัวนี้หรือเปล่าวะไม่ใช่ว่ะขึ้นบนบ้านแป๊บ
เธอหมูเนี่ยหมู
ไหน
เนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ย
จริงเหรอมันมองหน้านะ
ตี
ไม่ใช่ <chuckles>
ถามทำไมก็ตีตีไปเถอะมันไม่เป็นไรดิ
เฮ้ยตัวนี้เปล่า
อยากโดนตีอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะเดินได้ยังพี่
เธออยู่ไหนอะเดี๋ยวให้ดูหน่อยเลย
เดินได้แล้ว
เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
เดินได้แล้วเดินได้แล้ว
โอเคครับ โดดให้ดูหน่อยอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
ไม่เอาเดี๋ยวเขาก็รู้ดิ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกวางดำดิน
เฮ้ยเธอมันโหเนียนจังวะ
เธอเนี่ยมาตรงนี้เลย
เอ้ย เราเห็นแล้วเราเห็นอะไรไม่รู้เดินผ่านหน้าเราไปเลย หนอนหนอนยาวหนอนยาว
อะไรนะ
เนียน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 อ้าว
เรียบร้อยฮะเหลือคนนึง
Oh my gosh อีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะเขาไม่เดินเฮ้ยจริงๆไม่ต้องเดินตลอดก็ได้นะแบบเดินไปแอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แบบเปลี่ยนที่อะไรอย่างงี้เออ
เฮ้ยเนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้
อยู่ไหนเนี่ย
เราจะได้ไม่เสียคะแนน
ใช่เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้ไม่ต้องขยับเลยก็ได้แบบแค่เดินเปลี่ยนที่ได้เฉย
ใช่ใช่ใช่
มันเนียนนะเนี่ย
เอ้ยเนียนเมื่อกี้ถ้าเขาไม่วิ่งเราก็ไม่เห็นโอเคถึงตาใบ้ได้แล้วครับผม
โอ้โห
บายบายว่าเป็นตัวอะไร
ใบ้มาครับใบ้มาครับอยู่โซนไหนก็ได้ใบ้
ไม่ เป็นออยู่ลึก
อยู่ลึก
อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนลึก
อยู่ลึกเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวว่าอยู่ลึก อยู่ข้างในงั้นอยู่ข้างในแมปสุด
ใช่ใช่เป็นตัวที่กินแครอท
หรือเปล่า
หึ
อันตัวที่กินแครอท
หมูเปล่า
หมูที่ไหนกินแครอท
หมูกินแครอท
เอ้ยหมูกินแครอทนะเกมเนี้ย
กระต่าย กระต่าย
อ๋อเหรอ
เออ กระต่ายเหรอเขาไม่เจอกระต่ายสักตัวเลยเต็ง
โอ้กระต่ายเพียบเลย
นู้นอยู่ไหนแล้ว
เอ้ยเขาเจอแต่แมว อ๋ออยู่ในเล้าเหรอเฮ้ยเฮ้ยเวลาจะหมดแล้วใช่ไหมใช่ไหมไหนว่ากระต่าย ไม่มีกระต่ายมีแต่แมวเนี่ย
อ้าว ตายไปไหนหมดวะ
ตัวนี้ปะวะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงขาวๆเนี่ย
ไหนไหนไหน
โอเคอยู่ไหนวะ
อันนี้ไม่น่าใช่ตัวนี้ไม่น่าใช่ตัวนี้
โอ้ยตายแน่เลยตายแน่เลย
เขาอยู่ไหนวะ
นี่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 
เขาบอกอยู่ <laughs> เวลา
เฮ้ยเห็น
เป็นเราไม่ฟันกระต่าย
เธอตามมาเห็นน่ะ
ต้น
ตรึงตรึง
อยู่ตรงนี้
ตุนนี่เดินไปหาเขาสิเดินไปหาเขาหนุนเดินมาข้างหน้าเดินมาข้างหน้า
ตรึง เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นนะเราก็เดินผ่านตรงนี้300รอบแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
พี่ขวัญกระโดดข้ามเลยอะ
ก็เท่ากับได้ทีมละ1 คะแนน
ก็ไป ได้หนึ่งแต้มเออใช่ทีมละหนึ่งคะแนน
ถูกไหมอือหือ
อ๋อโอเคครับทีมมาหนึ่งแต้ม
ทีมละ 1 เพราะว่าบีซ่อนได้พี่หาได้1ก็ได้1โอเค
โอเคค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ 1-1เท่ากันอยู่ตาต่อไปใครนะลืมแล้ว
กลับไปตา
ตาบี
ความจำสั้นใครเป็นคนหา
ตาบี
บีต้องเป็นคนตีใช่ไหมครับ
บีเป็นคนตีใช่บีเป็น
ใช่
โอเค
คนตี
เธอนับนะ
เอาแล้ว
พร้อมเลย
โอเค
20 วิ
ค่ะนับเลยค่ะ20วิ
นับ
19 18
โอเค
7
ถ้าดูชื่อนะ
16 15
ลงไหนดีวะ
14 13
POP ของเคสแล้วกันนะ
12 11
เฮ้ย10
10 9 8 6
5
4
4 3
3
สาม
2
สอง
2
1
หนึ่ง
1
มามามาโอ้ย
<laughs> เรียบร้อย
โอเค
มาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มาเลย5นาทีจับเวลา
มาโอเคเข้ามาแล้วครับ
มาเลยครับผม
มาแล้ว
โอเคเริ่มแล้วอ่ะหาได้เลย
มาเร็วมาเลย
โอเค อืม ตัวถ้าซ่อนมันก็ต้องแบบนิ่งๆใช่ไหมมันจะไม่ขยับใช่ไหม่
ใช มันต้องนิ่งๆมันตัวนิ่งๆ
ต้องเป็นที่พิเศษแน่ๆ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยอยู่ไหนเธออยู่ไหน
อยู่นี่
เฮ้ยทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนี่
เอา <laughs> นี่ นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวอะไรอะแดงแดงอะ
<laughs>
แดงแดงอะ เนี่ย
ได้เหรอ
อีอี
ดีได้ปะ
ตัวอะไรอะกบเหรอเอ้ย
ไม่ได้อะ
เอาไม่ได้เหรอไปที่อื่นไปที่อื่นไป
ไม่ใช่กบ
อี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 
ที่อื่น เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวช่วยหาไปเร็ว
ที่ของเราเป็นที่ที่โอพีมากเราบอกแล้ว
อุ้ยใครขึ้นต้นไม้ไปอ่ะอู้อู้อู้
โอ้ยอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีแมวด้วยอ่ะ เฮ้ยแมวมันเดินไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ไหนอะ
อู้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 
ลืงดูให้
เออเออเออ
โอ้โหแมวเต็มเลยอะ
อ้าวเคดีซี่มันช่วยทำ
ทำเซตดีมันมืด
อ๋อทำเซต
อืมอยู่ไหนอยู่ไหน
เออเออเออ
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะฮะผ่านไปแล้วหนึ่ง
ไม่บอกหรอก
โอ้ยหนึ่งนาทีแล้วเหรอโอ้ย
นาที
โอ้
ตาย
ย
ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน
เอ้ ย หาเจอบ้างเปล่า
ไม่เจอเลย
เฮ้ย
ตีได้เลยนะแบบอยากตีตัวไหนก็ตีได้เลยนะ
เอ่ม
เอ๊ะ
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 เฮ้ย
โอ้ยปีนต้นไม้ก็อีกแล้วว่าทำไมชอบขึ้นต้นไม้กันนะมึงอ๋อเป็นหงอคงไง
เฮ้ย
เจ้าอยู่ที่สูงไง
เอาอะ
<laughs>
แสดงว่าต้องอยู่แถวเธอเว้ย เฮ้ยใช่ไหม
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
แต่เธออยู่ไหนอะ
อยู่บนบ้าน
อ๋อ
ข้างบน
ขึ้นไปทำไมลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่างเร็ว
ก็อาจจะอยู่บนนี้ก็ได้
ๆไม่รู้นี่ขึ้นไปแล้วไม่เห็นอ่ะ
จ้า
อันนี้ไม่ได้เล่นที่พิเศษอะไรเลยนะเล่นที่แบบธรรมดา
อืม อืม
ของเราอะที่พิเศษ <chuckles>
อืมของพี่ขวัญก็อยู่เถอะๆจะไม่บอกดีกว่าไม่บอกไม่บอก
พิเศษใส่ไข่ด้วยบอกเลย
อืม
นี่ไหนนี่ไหน
ทำไมหมูมันไปอยู่ข้างบนตรงลาวานั้นน่ะ
ไหน
พี่เจมส์ครับพี่เจมส์สกิททีวีครับขอลายเซ็นนะครับ
แม่ แถวเนี้ยแหละเนี่ยแถวเนี้ย
<laughs> บีโคตรตั้งใจตีอะตีทุกตัวที่ขวางหน้าเลยอะ
นี่นี่ ตีทุกตัว
เราตีให้หมดแมปเลยอะ
นี่เปล่าเนี่ยเอ้ย
ตีล้นแบบ ล้นแน่
อืม
โดนมันหัวหนูอะ
โอ้ยรำคาญสิ
เออแถวนี้เปล่าไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชียวลิงไงอยู่ตรงเนี้ย
หมดแล้วเนี่ยตีหมดแมปแล้วเนี่ย
จุลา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 
ลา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 
อยู่ไหนนะ
เออ
อากาศดีจังเลย
<giggles>
อากาศดีด้วย
อากาศดีด้วยอยู่ข้างบนแน่เลยอะ
เนี่ย เอออยู่ข้างบนหรือเปล่า
หรือบางทีอาจจะโกหกอยู่ใกล้ลาวา
เอ้ยจะเดินได้แล้วนะ5 วิ
เฮ้ยจะเดินได้แล้วเหรอ
สี่สามสองหนึ่งได้แล้ว
โอเค
เฮ้ย เจอไหมเจอไหม
ไม่เจอ
เราไม่อยากเดินเลยอ่ะ
มันเดินทุกตัวเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนกันทุกตัวเลยอ่ะ
เราไม่ค่อยอยากเดินเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอยู่ไหนนะ
ยังไม่เจอ เออ
อันนี้เราตามติดชีวิตหงอคงอยู่นะ
อื ม
ไม่ใช่หงอคง
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจิรากร
อืมอืม
<giggles>
เคนอยู่ไหนอะ
อะไร
อืม
ไม่บอกเลยยังไม่ถึงเวลาใบ้
เรากระโดดหลายรอบมากเลยเขาไม่เห็นเรากันเลย
เฮ้ยไหนวะ
เดินอีกรอบดิ
ไหน
เดี๋ยวอีกแล้วดิ
แหมโดดดินะ
ต้องเป็นกระต่ายแน่เลยมันถึงกระโดดได้อ่ะ
ไหนวะ เฮ้ยเธอมานี่มานี่อันนี้เธอมานี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมานี่
ตัวอะไรก็กระโดดได้
แมวหรือเปล่ากระโดดอยู่อ่ะ <laughs>
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอตัวเนี้ย
เคน เคนเหลือกี่นาที
ใช่ปะเนี่ย
อีก
เนี่ยตัวเนี้ยใช่ปะเนี่ย
2วิ
ฟันนี่ฟันนี่
โอเคใบ้ได้พี่จะใบ้ว่าพี่อยู่ในถ้ำอ่ะ ในถ้ำที่
ในถ้ำ
แล้วอยู่ในที่
มืด
นี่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 
ที่แบบ
ๆในถ้ำค่ะ
ทำนี้เปล่า
ชุ่มฉ่ำเย็นชุ่มฉ่ำ
ในถ้ำค่ะ
ในถ้ำ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
เออ
โอ้ในถ้ำก็หาง่ายแล้วแหละ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ <laughs> แต่จะเห็นนะอีกเรื่องนึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอนี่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 มาแล้วมาแล้วมานี่นี่ โดนไปแล้วโดนไปแล้ว
หนีแล้วหนีแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
นี่
ไม่นะเคน
เล็กตัว
โอเคต้องหลบไว้ห้ามให้เขาเจอคะแนนจะได้เสมอกัน
เราไม่ได้หลบเดี๋ยวเราวิ่งพลาดเลยเนี่ยเขาไม่หาเราเลย
เธอหลบไว้เธอหลบไว้
ไหนวะ
เราใบ้ไปแล้วอ่ะเขาไม่หาเราอ่ะเราบอกว่าเย็นชุ่มฉ่ำ
เย็นชุ่มฉ่ำในน้ำในน้ำในน้ำเร็วเร็ว
อ๋อเย็นชุ่มฉ่ำอยู่ในน้ำเหรอ อีก8วิเท่านั้นนะคะเวลาจะหมดแล้วอีก8วิ
เฮ้ย ในน้ำเธออยู่ไหนเอาโอ้โหลงไปควานบ่อเลยเหรอ
<laughs> หมดเวลา
หมดเวลาแล
หมดเว้ลา
ว
อ๋อ
แล้วอ่ะ
ดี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 
โอ้นี่ไงข้างหลังเธออ่ะอันน่ะตัวแดงๆอ่ะ
ปลา
อ๋อเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยมา
โดดโดด
โอ้
เหรอ
ได้โดดได้
โคตรเล็กเลยอ่ะ
อ๋อเออจริงโหโคตรเนียนอะ ไม่ได้มาหากันในบ่อน้ำเลยใช่ไหม
ไม่ได้หาเลยครับ
เออพี่ก็ไม่ค่อยหาในบ่อน้ำเย
รู้สึกเหมือนมีปาร์ตี้แถวน้ำตกแป๊บหนึ่งมั้ง
้ถือว่าคะแนนเสมอกัน 2-2
ยังเสมอกันอยู่ฮะไม่ได้ละรอบหน้าเรา ต้องเอา
โอ
ต้องเอาจริง้
จริงละ
ย
แล้วล่ะ
เออจริงนะนี่ยังไม่เอาจริง
ลุงงี้ไม่น่าใบ้ในถ้ำเลยลุงงี้น่าจะใบ้แค่เป็นหนอน
รอปลาด้วย รอปลาด้วย
<laughs>
เดี๋ยว
ฮะ
เปลี่ยนจาก
โอ๊ย
<laughs>
เซเว่นเหรอ
เฮ้ย
มีคนก๊อปเด้อ
เชียร์คุณ
เซเว่นเซเว่นเอ้ยนี่ใครอ่ะ
<laughs>
โอเค
พี่เหรอ
ใช่
อ้าวตกใจคิดว่าไว้มาโอเคนับเลยค่ะพร้อมไหม
โอเคครับพร้อมครับพร้อม
อ่ะโอเค 20
ไป โอเค เอาเร็วเร็วเร็ว
19 18
อ่า
17 แต่ก่อย 16 15 14
เป็นอะไรดี
13 12 11 10
อ่า
9 8 7 6อ่ะ
อ้าย โอ้ยไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวนะฮะมันเลื่อนยังไงอ๋อ
4 3 2
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
1 เทเด
โอเค
เออออกไม่ได้
หยุดหยุด stop stop ห้ามขยับหยุดนะนี่คือการ
โอเค
มา
ปล้น มาเรา
อ๋อ
โอเค
จะจับเวลานะ3 2 1จับ
ได้
พี่ไม่เนียนเลย
มา
แต่ว่าเขาอยู่แถวนี้ไหม
เดี๋ยวเราช่วยดูนะเดี๋ยวเราช่วยดูนะ
ว่าเขาอยู่แถวนี้ไหม
ที่ไม่เนียนเลยแสดงว่าต้องเป็นที่ที่แบบ กลางแจ้งกลางแจ้ง
อ่ะ
ลึกลับมาก
แน่นอน
โอ้ย
เฮ้ยพี่หนอนตัวนี้มันนิ่งมากเอ้ยมันไม่นิ่งแล้ว
ไหน
มันเริ่มไม่นิ่งแล้วมันเริ่มไม่นิ่งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
มันเริ่มไม่นิ่งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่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 
เสียวเสียว เสียวเสียว
อะแฮมอะแฮม
อะโลหอยทาก
โอ้ยโอ้ย
อะโลหอยทาก
ฮัลโหลพี่ขวัญ
อะแฮม
ฮัลโหล <laughs> เฮ้ยใช่ปะเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
อะแฮม
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เขาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจ้าปูตัวนี้มันช่างนิ่งสงบจริงๆในคอกม้า
ไหน
เร็วๆมันนิ่งมากมันไม่ขยับเลย
แถวนู้น แถวนู้น เฮ้ยตรงนู้นเปล่า
นี่ในคอกม้า
แม่อยู่ไหนนะ
นี่เจ้าปู
ไหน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 
ตีดู
<laughs>
<laughs>
โอ
โอ้
้
ย
มีเรียกมาดูด้วย
โอ้
เฮ้ยถ้าหาบีไม่เจอนี่แสดงว่าซ่อนเก่งมากเลยนะ
ใช
ใช่สอง่
เราจะตีแม่งให้หมด
ต้องซ่อนที่แบบมีเฮ้ยพี่ใจเย็นๆตาสุดท้ายเดี๋ยวไว้จะแบบโล่งโจ้งไว้จะหาเจอง่ายมาก <laughs>
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เดี๋ยวไว้จะหาเจอแบบโล่งโจ้ง
ผม
รับรองว่าหาเราไม่เจอหรอก
แน่ใจ
อ่า
เรายังไม่เห็นตัวไหนที่มันนิ่ง
มาแล้วครับ
เจ้าหนอนน้อย
สงัด เป็ดนี่หรือเปล่าวะไม่ใช่มัน
สงสัย
เจ้าหนอนน้อย
ขยับ
<laughs>
<laughs>
อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยเธออย่าสับสน
โอ้
skin นะเว้ย
หนอน หนอน โป
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โป โปหนอน
ข้างบนหรือเปล่าพี่บนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลองขึ้นไปดูดิ ข้างบนจริงๆมันต้องมีแต่แมวเว้ย
อ่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูให้
ไม่เจอหรอกเขาไม่เจอหรอก
เออเขาไม่เจอ
ขึ้นไปดูให้ บนหลังคาเปล่าวะ
อย่าบอกนะว่าเป็นไก่
<chuckles>
เฮ้ยเนียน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 
อย่าบอกเขาว่าน่าเป็นไก่
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวนะคะว่าหนูเป็นไก่
<laughs> เอ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอ่ะ
บนบ้านหรือเปล่า
คือไว้ก็ยังหาไม่เจอใช่ไหม
ขึ้นไปดูก่อนขึ้นไปดูก่อน
ยังเลย เอ
ขึ้นไปดูก่อน
อยู่แถวๆไว้อะ
อ
ขึ้นไปดูก่อน
เอาแล้ว
เอ้ย เอ้ย เฮ้ยแต่มันเริ่มน้อยแล้วนะสัตว์อะ
20 วิโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลย
โอ้โห
เน็บกินแล้วอ่ะ
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเลย
เหน็บกินเหรอ
เน็บ
ฮึบ
เฮ้ยทำตัวเนียนๆไว้
เหน็บกินต้องแบบมีกดชงกดชิปอ้าววิ่งได้แล้ว
<chuckles>
เฮ้ยวิ่งได้แล้ว
วิ่งได้แล้ว
วิ่งเนียนๆนะอย่าวิ่งแบบวิ่งแบบไว้นะอย่าวิ่งแบบไว้
เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังระวัง
<chuckles> วิ่งยาวอย่างนั้นนะรู้เรื่อง วิ่งแบบขยับไปนิดนึงแล้วก็หยุด
อยู่ในน้ำแน่เลย
ว่าจะไม่นะ
เฮ้ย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  หมดบ่อแล้ว
ตีให้หมดอ่ะ
<laughs> ข้างบนนี้ตีหมดตียังข้างบนเนี้ย
ถ้าเป็นปลาจะหนีเราไม่ได้เว้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
ถ้าหนีก็ตายไง
เนี่ย
เคย
อาจจะเป็น ไอ้ กระต่ายนี่มันโดดล่อหน้าล่อใจมาก
ไหนอ่ะ
เนียนวะ
เฮ้ยหาไม่เจอจริงนะเนี่ย
อ่ะเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วมันตายหัวพี่ขวัญด้วยอ่ะ
<laughs>
โอเค
เฮ้ย
ละตีจะหมดแล้วเนี่ยอ้าว
อ้าว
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 ทำไมไม่หนีอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะเห็นแค่ตัวเธออ่ะ
เอาครับนับเลยนะ
พร้อมครับนับเลยครับ
นับ
นับดิ
โอเค
20
เอาดาบมายัง
เอามาแล้ว19
ฮู้ไปแล้
18 17
ว
16
พี่หลบไหนดีวะ
15
หลบไหนดีวะถึงจะเนียนเนี่ย
14 13
ได้แล้ว
12
ตำแหน่งดี
11
จริงเหรอ
10 9
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
8
แต่มันเป็นตำแหน่งที่มองไม่ค่อยเห็นใครเท่าไหร่
7 6
ห้า
5
สี่
4
สาม
3
สอง
2
ลอง
1
หนึ่ง
อือฮึ
0มาเฮ้ย
มาเลย
มา
3 2 1เริ่ม
เริ่มโอเค
โอเค เฮ้ย ตีให้หมดฟาร์มนี่แหละ เหลือตัวท้าย
โอ้โห
<laughs> แล้ว
แล้ว
เอางั้นเลยเหรอ
คนสุดท้ายไงตีหมดฟาร์มเลยเดี๋ยวก็เจอ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ยตัวไหน ตัวไหนตัวไหนข้างหน้ามันน่าจะไม่มี
ถ้าเรารอดแค่คนเดียวเราชนะเลยนะเคเอ็น
ข้างหน้าน่าจะไม่มี
เฮ้ย
เออ
เธอช่วยหาหน่อยช่วยหาหน่อย
ใช่ใช่เราต้องรอดคนนึงพี่ต้องซ่อนให้รอดนะพี่ <laughs> ตื่นเต้นอะตื่นเต้นอะ
อ่ะฮะ
<laughs>
เฮ้ยตัวไหนตัวไหน
ตอนนี้เรายังไม่เห็นใครเลย
เราไปดูที่ลับดีกว่า
ตื่นเต้นอะ
ไปดิ
ตื่นเต้น
เราเห็นตูดซัมติงอยู่ตรงนั้น
ไปดิมา
ดู something อยู่ข้างหน้า
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เราเห็น
โอ้ยอย่าตีเรา
<laughs>
<laughs>
เคนถ้าสมมุติตายแล้วอ่ะแปลงเป็นอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่ skin คน
อ๋อโอเค
เออ
เธอดูตัวนี้ดิ
เออ
ไหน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  เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเอ้ยมันหงายอ่ะเฮ้ย
เอาไม่ใช่
เฮ้ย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 
ตัวที่นิ่งๆอ่ะ
อาจารย์
ภาษามาคีกันมากเลย <laughs>
มันมีทั้งนิ่งทั้ง
ไปด้วยกันเฮ้ยเขาแยกกันละ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาต้องอยู่ข้างบนแน่เลยว่ะเธอ
<laughs>
เขาเห็นเราอ่ะเขาเห็นเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเธอไปหาข้างบนที่อื่นไปหาที่อื่นไปหาที่อื่นเร็ว
แยกกันก็ได้เรื่องดูแบบตัวไหนน่าสนใจ
1 นาทีผ่านไป
ๆ1 นาทีแล้ว
เรายังไม่เห็นใครเลย
เอาแล้วนะครับเราจะสามารถได้แกล้ง
ไหนอ่ะ โอ้ยโอ้ย
แขกรับเชิญเราหรือไม่
โอ้ยเกือบตาย
นั่นดิ
<chuckles>
นี่
เฮ้ย
33 นาทีแล้วอะ
อย่าเจอนะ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 
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูในน้ำดิ
เออเออ
<laughs>
อ๋อพี่ขวัญนะ
แล้ว
พี่ขวัญชวนเขาอีกแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตอนเล่นกับพี่กิฟก็ไอ
ดูในน้
ในน้ำเหรอ
เนี่ย พี่ขวัญก็เป็นตัวถ่วงเรา
<giggles>
อุ้ยโทษฟันผิด
ถ้า
เราจะ
ฟันที่หมดฟาร์ม
รอดนี่ก็คือชนะเพราะเราเลยนะ
ใช่เราจะไม่ทีพีหาเธอนะเราจะอยู่ห่างๆอย่างห่วง
อีก 1 นาทีอีก1 นาที
อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ำอยู่ไหนอยู่ไหน
เธอช่วยหาเลยเร็วดูตัวไหนนิ่ง
1นาทีสุดท้ายที่เราจะต้องนิ่งอยู่อย่างนี้
เร็วเร็ว เฮ้ยแถวนี้ไม่มีแน่นอนอ่ะมันไม่
ๆโอ้ย
แถวนี้ไม่มี
แมวมันก็ไม่ใช่เยอะเหลือเกินแมวน่ะ
โอ้โหเธอ
ฮะ
มาดูปูในน้ำดิ
ไหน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  ไปไปไป
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวมีบาน้ำด้วยเหรอ
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาน้ำ
ไม่ใช่มาน้ำปู
อยู่ในน้ำ
มาน้ำ
เฮ้ยอยู่ไหนเร็วๆ
เฮ้ย
ไหนอะ น้ำหมดแล้วหมดบ่อแล้ว
เดินได้ยังพี่
ยังอีก 15 วิ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อยู่ไหนอยู่ไหน
จูจูนะจูจูนะเราต้องชนะนะเราต้องชนะ
10 9 8 7
เฮ้ย โอ้ยตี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 
6 5 4 3
ตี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 
2 1กูเดินได้แล้ว
<laughs> ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย ได้แล้วได้แล้วตาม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  ตาม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้ โอ้
Oh my god เสมอกันทำไงอ่ะโดน
ย
จริงนะจุกอย่างเงี้ยนะจุกจะหลับไปมา
ลงโทษทั้งสองคนเหรอ
เออเก่งเอางั้นก็ได้ลงโทษทั้งสองทีม
โดนลงโทษทั้งสองเลยไหมคนละห้อง
เออ
โอเค
เราไม่โดนรังแกแล้ว
เย้
โดนห้องหนึ่งแก
โดนเหมือนกันไงโดนคนละห้อง
โอ้ย นะฮะ
เอาเลยฮะทีมนู้นจะอยู่ห้องเดี๋ยว
แล้วห้องไหนครับเลือก
เอาไง
มี
ห้องไหนครับ
ให้เลือก
งอคงแยกล่าง
เอาเลขไหน เอาเลขไหนเอ้านี่เปลี่ยนเป็นหงอกเอ้าเปลี่ยน skin แต่เมื่อไหร่นะ
หงอคงมีหลายร่าง
เอาทรงเอาเลือกเอาห้องไหนเอาห้องไหน
งอคงสองตัว
ห้อง ห้องห้อง
<laughs>
ครับ
เงียบกิ๊บ
<laughs>
เราเอาห้องสีแดงดีกว่าห้องใหญ่อาจจะ
สีแดง เนี่ยเหรอห้องเนี่ยเหรอ
ใช่
ห้องแดงฮะเข้าไปเลยฮะ
นี่ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแนะนำว่าทิกว่ายืนอยู่ตรงนี้
อะ เอาเอา
ลงไป
พี่ขวัญขึ้นมา
เอา
ขึ้นมาไอ้ใครตี
ลงไปลงไป
ลงไว้ไว้ลงไว้
อ๋อนี่คือเราต้องลงนี่เหรอ
ลงไว้ลงไว้
พี่แก้เลยอ่ะ
โอ้ ย
นี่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 
อันนี้แก้เลย
อย่าตีอย่าตีข้างล่างหนูดูข้างล่าง
แกแล้วลองเข้าไปดูดิลองเข้าไปดูดิ
อะไรข้างล่างคืออะไรอ่ะ
ลองเข้าไปดูเลย
เออ
ระเบิดระเบิดระเบิด
นั่นแหละ
โอ้ยเอ้า
อ้าว อ้าว
เอ้า
เอ้า
ตาพวกเราเอาสีอะไรดีเคน
เอ้ย นะฮะ
พี่ควานหายไปไหนวะ
ไม่รู้ให้เขาเลือกละกันให้แขกรับเชิญเลือกให้เรา
อ้าว
เอาอะไรอะไรอะไร
ยังไม่ตายอีกเหรอ
อะไรอะไร
ให้แขกรับเชิญเลือกให้เราไงว่าเอาสีอะไร
งั้นเอาสีเขียวครับสีเขียว
เดี๋ยวพี่ขวัญนำไปขึ้นมา
มาแล้วครับ
เอาสีเขียวครับ
มา พี่อันนี้พี่ขวัญแก้อะไรว่าไม่อันนี้เราแก้หรือเปล่าใช่ไหม
เราจะไปดูก็ มาเข้ามาไปดูเขาโดนลงโทษ
เธอแก้ไง
ปึ๊บ
เกมโหมดศูนย์แป๊บ
แก้ลงมาดิลงมาดิ
เอ้ยเอ้ยลงไปได้ไหม
ลงมาลงมาลงมา
เดินตีแล้วทำโทษอ่ะ
ลงมาดูไหม
คืออะไรอ่ะ
เกมโหมดลงมาดูก็ได้
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ
ทำอะไรกันนะ
ลงมาดิลงมาดิมาเล่นด้วยกัน <laughs> ฉันรวย โอ๊ยโอ๊ย
ฮึบฮึบ
อะไรอ่ะพี่ นี่พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
ฮึบ <laughs> ตายแบบทรมาน
นี่บทลงโทษพี่เหรอเนี่ย
<laughs> ทรมาน <laughs> ออกไม่ได้
<laughs>
อ๋อ
โอ้หัวร้อนอะไรอย่างงี้
หัวร้อนเลยเหรอ
<laughs> อะไรจะถึงเนี่ย โอ้ยแน่นแน่น
อีกยาวไกล
แน่นอยู่ในช่วงเดียวกัน3 คน โอ้ย
เราไปแล้วนะ บ๊ายบายทุกคน <laughs> ลงช่องกลางโอ๊ยออกไม่ได้
เออ
โอเคตีเราทำไมวะ
แล้ว <laughs> ตาย
ทำไมเป็นคนงี้อ่ะ โคตรแย่
<laughs> อันนี้ใครอ่ะ
เออ
ตอนเราไปตายยังอ่ะ นั่น
จะเอ๋
อันนี้ใครอ๋อ
บี นั่นบี
บ้านเราไปเที่ยวอวกาศด้วยกัน
โหแขกรับเชิญเราโหดมากอ่ะ
อย่างหมู โหดโหดโหด
ดูทรงผมก่อน
โอ้โหดมาก
เนี่ย
ครับดูทรงผมก่อน
อ่ะ
โง่คงเก่งมากอะเธอ
หกวะล่ะ
ใช่
ปวดปะล่ะ
เออโง่คงมีไอ้ skill พรางตาไงเอออย่างเงี้ย
อื
อืม
อย่างเงี้ยแหละ
ม
อ๋ออ๋อ
อืต้องไปตัดผมทรงนี้บ้างแล้วผมว่านะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่า
บอกช่างว่าเอาออกนิดเดียวบอกช่าง
ช่าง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 
<laughs>
เอาติดเดียว
<laughs>
โอเคค่ะ ถ้าเกิดน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ติดตามช่องเด็กละอ่อนนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe กันด้วย
เด็กกะล่อน
ขอบคุณคร
เอัอขอบ
บ
<laughs>
คุณค่ะ
อืม อืม
โอเค มีผลงานจะฝากไหมคะ
ก็มีร้านอาหารสุดป่วน
โฆษณาได้
อ๋อไม่มี
อ๋อ
เออโฆษณาได้
อ๋อไม่มี
มีครับมีร้านอาหารสุดป่วนแล้วก็มี ซีรีส์นารูโตะเฉยๆครับผม
อืม โอเคค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเป็นไรเป็นไร
ขอบคุณครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เป็นไร
ช่วยด้วย
ช่วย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 
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
<laughs>
มันเป็นมุกค่ะ
เออโอเคครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
มุกอะไรมุกอะไรใครสิงผีสิง
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บ
บาย
ค่ะ จุ๊บจุ๊บ
าย